ฉลองเทศกาลแคทมัดในเกม Clash of Clans แก้วจะแจกของขวัญให้ผู้เล่นบริกเลเจนโดยใช้น้ำยาเซอร์ไพรส์ซันต้าน้ำยาเซอร์ไพรส์ซันต้าเป็นน้ำยาที่เราเอาซันต้านะครับไปปล่อยของขวัญให้พร้อมกับสร้างความเสียหายด้วยนั่นเองก็จะสร้างความเสียหายสูงเลยนะครับแก้วก็จะไปแจกของขวัญกันวันนี้จะเป็นซันต้าแก้วนะครับเดี๋ยวเราจะใช้สูตรนี้เลยนะครับเป็นการใช้มังกรครับเอาไปสิบหกตัวแล้วก็ใช้น้ำยาเซอร์ไพรส์ซันต้าเอาไปสามขวดครับน้ำยาล่องหนห้าขวดรู้ใช่ไหมว่าแก้วจะเล่นสูตรอะไรแล้วก็ถังแคนนะครับแก้วใช้บอลลูนสามตัวซุปเปอร์มังกรหนึ่งตัว แล้วก็น้ำยาแผ่นไหวหนึ่งขวดกับทางฝั่งของอาคมเรียกกลับนะครับแล้วก็เรือเหาะกับศิลาแก้วเอาเจ้าชายนะครับไปกับอุปกรณ์เดิมๆแล้วก็แก้วเอาควีนไปกับหุ่นเชือกพยายากระจกพิเศษส่วนปูนะครับไปกับสองคัมภีร์และเจนะครับแก้วไปกับหอกติดจรวดแล้วก็รองเท้าบูทไฟฟ้าแก้วจะเล่นสูตรเจชาร์จเองเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะชาร์จได้คุ้มค่าไหมก็นี่เลยนะครับเราจะตีบนเลเจน ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น กดตีเลย ก็มาดูกันว่าแก้วจะมีสติดีที่จะโจมตีได้หรือเปล่านะครับเราเจอบ้านนี้นะครับก็จะเป็นบ้านที่น่าสนใจนะครับเราจะเข้าไป แก้วมองดูก่อนนะครับว่าเต่าไฟเป่าไปด้านซ้ายนะครับแล้วก็ด้านขวาฉะนั้นครับแก้วอาจจะเข้าจากทางด้านล่างเข้าไป ก็ แก้วใช้เจชาร์จเข้าไปได้นะครับหรือเข้าไปด้านบน คิดอยู่นะครับว่าจะเข้าด้านไหนยังไงดี เอาเป็นว่าแก้วเข้าด้วยเจชาร์จครับบริเวณ บริเวณด้านล่างเข้าไปนะครับก็จะปล่อยเจลงไปนะครับแบบนี้เลย แล้วก็แก้วใช้น้ำยาล่องหนลงไปนะครับแบบนี้ ก็จะล่องหนเจนะครับเข้าไป แล้วก็จะไปต่อนะครับแบบนี้เลย แล้วก็จะเข้าไปนะครับแล้วก็จะล่องหนลงไปเพิ่ม โอเคเราเข้าไปเพิ่มนะครับแล้วก็จะ ไปต่อนะครับไม่รู้ว่าได้ไหม อ่ะได้เนาะ ก็ไปต่อเลยไปด้านขวานะครับแล้วก็จะไปด้านล่างนั่นเอง แก้วคิดว่าแก้วจะ ไปด้านล่างนะครับแล้วก็จะ ทำการใช้ อาคมล่องหนนะครับลงไปแล้วเดี๋ยวเราใช้อาคมเรียกกลับนะครับเรียกกลับมา เรียกกลับเลย โอเค จากนั้นครับเราจะเข้าไป แก้วจะเข้าบริเวณด้านซ้ายเข้าไปนะครับก็ปล่อยควีนลงไปด้านซ้าย และแก้วใช้มังกรครับลงไปเป็นหน้ากระดาน แก้วลงไปด้านล่างสักตัวหนึ่งเนาะ แล้วก็ปล่อย ศิลาปู เจ้าชายลงไปแบบนี้เลยนะครับเราใช้ อาคม นี่เลยนะครับเป็นอาคมเซอร์ไพรส์ซานต้าครับลงไป ด้านบน ซานต้าก็จะมาครับแล้วก็ทิ้งของขวัญ แบบนี้เลยฮ่าพังลงไปแล้วนะครับแก้วใช้ skill คัมภีร์มตะเลย แล้วก็จะเข้าไปนะครับแก้วปล่อยเจลงไปด้านล่าง ใช้ท่าไม่ตาย แล้วก็มังกรจะเข้าไปนะครับเราใช้เจ้าชายไปด้านข้างครับไม่สู้ดีนะ เราไปต่อนะครับเราใช้ เจ้าชายใช้ท่าไม่ตายเลย แล้วก็เจจะเข้าไปควีนใช้ท่าไม่ตายนะครับสิ่งนางฟ้ามาเจอยู่ด้านขวาครับจะขึ้นไป แล้วก็ทางฝั่งมังกรอยู่ตรงกลางครับกำลังขึ้นไป ไม่รู้ว่าเวลาจะทันเวลาไหมเดี๋ยวเรามาดูกัน ก็จะขึ้นไปนะครับแล้วก็จะโจมตี มังกรเข้าไปตรงกลางนะครับแล้วไปด้านบน ทางฝั่งของซุปเปอร์มังกรจะเข้าไปนะครับมังกรจะไปด้านขวาแล้วก็ไปที่ป้อมปืนใหญ่เด้งดึงเลย ปัญหาคือเวลานะครับเราอาจจะไม่ทันเวลาได้นะครับต้องมาแข่งกับเวลาเจ้าชายเข้าไปนะครับเราทิ้งของขวัญให้แล้วนะนี่กี่กล่องเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าประมาณสิบห้ากล่องครับให้ดูต่างหน้า ก็จะเข้าไปนะครับแล้วก็จะลงไปด้านล่าง โอเคเหลือเวลาสามสิบวิครับเราอาจจะไม่ทันเวลานะครับมาดูกันว่าเราจะทันเวลาไหมนะครับและควีน โจมตีกำแพงครับทำสิ่งที่เธอรักนะ ก็จะโจมตีกำแพงเจ้าชายเข้าไปนะครับเราเหลือเวลาสิบเจ็ดวินาทีสุดท้ายนะครับแกไม่แน่ใจเลยนะครับว่าจะทันเวลาหรือเปล่านะครับควีนยิงกำแพงอีกแล้ว โอ้ไม่ แล้วยังไง ตาแรกจะได้สองดาว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้นะ เจ้าชายตายลงไปนะครับแต่ดีที่ปูโจมตีได้ก็เลยจบไปสามดาว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มมาชมตาที่สองกันต่อนะครับแกต้องดูเครื่องกวาดอากาศครับว่าเป่าไปด้านไหนแล้วก็ดูต่อไฟนะครับว่าเป่าไปด้านไหนนะครับเป่าไปด้านซ้ายกับด้านล่างครับแกว่าเขาดักด้านซ้ายหนักๆแน่เลยแต่เราก็จะเข้าไปนั่นเองก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปนะครับเราจะใช้ เจชาร์จเข้าไปนะครับแก้วมองว่าเจ ลงไปด้านขวาได้นะครับฉะนั้นเจชาร์จลงไปบริเวณด้านซ้ายน่าจะดีนะครับเดี๋ยวเราใช้เจลงไป แก้วปล่อยเจลงไปนะครับแล้วก็จะใช้ น้ำยาล่องหนครับลงไปจังหวะนี้เลย โอเค เราจะเข้าไปนะครับแล้วก็จะ ล่องหนลงไปเพิ่ม โอเค เราล่องหนลงไปเพิ่ม แล้วก็จะล่องหนลงไปเพิ่มนะครับแบบนี้เลย จะล่องหนลงไปเพิ่ม แล้วเดี๋ยวเราเรียกกลับกัน อาจจะไม่คุ้มเท่าไหร่เนาะ แต่ว่าเราเอาชัวร์นะ แก้วเรียกกลับเลยครับแล้วก็จะเข้าด้วยควีนด้านบนครับด้านมุมมีปืนใหญ่เด้งดึงครับอาจจะไม่สู้ดีแก้วใช้ทำไม่ตายเลยละกันได้มีนางฟ้านะครับมามาเยียวยาให้กับควีน แล้วก็เราเข้ากันครับแก้วใช้ มังกรไปด้านมุมสามตัว แล้วไปตรงกลางครับหมดเลย ใช้ศิลา เจ้าชายปูลงไป แก้วใช้ อาคมนะครับลงไป ตรงนี้ละกัน ที่ต่อไฟนะครับมันจะคุ้มไหมเนี่ยเอาลงไปด้านล่างดีกว่านะ มันมีหลายป้อมนะครับก็ปล่อยลงไป แล้วก็จะมานะครับแบบนี้เลย ต้ม ก็จะพังลงไปนะครับเราก็จะเข้าไปแก้วใช้คัมภีร์มตะเลย แล้วก็เจ๊ปล่อยลงไปด้านขวา ใช้ท่าไม่ตาย เราไปที่บ้านกันครับก็จะโจมตีบ้านครับแต่เครื่องกวาดอากาศค่อนข้างแสบเลย แล้วก็เรามีปูนะครับที่จะเยียวยา แล้วลงไปต่อนะครับก็จะลงไปด้านล่าง แล้วก็เจ๊จะเข้าไปนะครับเจ๊ ไหวไหม ไหวอยู่เนาะมังกรจะลงมานะครับควีนอยู่ด้านขวานะครับยังลงมาได้แต่สิ่งใจถูกครับที่ใช้ท่าไม่ตายตอนต้นของควีนครับทำให้นางฟ้านะครับสามารถที่จะเยียวยาควีนได้นะครับและเธอไม่ตายลงไป ก็จะลงไปนะครับแก้ว่าเราน่าจะได้สามดาวนะครับตอนนี้เราทิ้งของขวัญให้นะครับประมาณสิบกว่ากล่องเนาะก็อย่าลืมมาเก็บของขวัญกันนะครับมีแต่ของดีๆบอกเลยบอกเลย <laughs> แก้วทำไมเองหัวเราะอย่างนี้ โอเคตอนนี้ก็ได้สามดาวบริเกเจนครับจัดไปสี่สิบถ้วยมาชมตาที่สามกันต่อนะครับก็มาถึงดูเครื่องกวาดอากาศเลยนะครับว่าอยู่ด้านไหน ก็เป่าไปซ้ายขวานะครับเราอาจจะไม่เข้าด้านซ้ายด้านขวานะครับแล้วก็เราจะเข้าไปนะครับเราอาจจะโจมตีด้วย แก้วตรงนี้เราใช้เราใช้ แผ่นดินไหวลงไปนะครับแล้วก็ใช้ อาคมเซอร์ไพรส์ซันต้าลงไปได้คุ้มนะครับฉะนั้นเดี๋ยวแก้วจะใช้ลงไป แก้วว่าเราใช้ก่อนก็ดีนะ โอเคแก้วปล่อยเจนครับลงไป บริเวณด้านขวาละกัน แก้วไม่รู้ว่าจะปล่อยตรงไหนนะครับแล้วใช้น้ำยาล่องหนลงไป ก็จะเข้าไปนะครับแล้วก็จะโจมตี เราจะโจมตีเข้าไปนะครับโอเค เจล่องหนไปนะครับเราล่องหนลงไปเพิ่ม แบบนี้เลย แล้วก็จะ เข้าไปนะครับแล้วก็จะ ทำการล่องหนลงไปเพิ่ม เจ๊อย่าเพิ่งตายโอ้เจ๊ตายงานเข้าแล้วนะครับเราไม่มีอาคมคืนชีพด้วย เราใช้ เพนไหวลงไปก่อนครับแล้วก็ใช้แมวเซอร์ไพรส์ซันต้าลงไปนะครับแบบนี้เลย ก็จะปล่อยเข้าไป โอเคพังต่อไฟได้นะครับเราใช้ มังกรลงไปด้านซ้ายสามตัวด้านขวาสามตัวนะครับปล่อยไปตรงกลาง ปล่อยศิลาเจ้าชาย ปูแก้วปล่อยควีนลงไปด้านขวาละกัน แล้วก็เราจะเข้าไปนะครับเรามีน้ำยาล่องหนนะเราใช้ล่องหนให้กับมังกรด้านบน แก้วใช้ skill คัมภีร์มตะเลยนะครับเพราะว่าศิลาจะพังลงไป เรามีอาคมด้วยกับแล้วเราใช้กับใครเนี่ย เอาเป็นว่าแก้วเรียกกับควีนมาก่อนละกัน ตอนนี้แก้วเล่นมั่วเลยนะครับก็จะเข้าไป เราใช้น้ำยาล่องหนนะครับลงไปด้านซ้าย แล้ว queen แก้วปล่อยลงไปด้านซ้ายได้นะครับก็ปล่อยลงไป ก็จะเข้าไปนะครับเราจะเข้าไป ไม่รู้เลยนะครับว่าตอนนี้จะได้สามดาวหรือไม่นะครับ queen จะเข้าไปนะครับแล้วก็จะโจมตีซึ่งแก้วใช้นางฟ้ามาเลยละกัน มังกรเข้าไปนะครับเราไม่มีน้ำยาบ้าเนาะทำให้การโจมตีนะครับไม่ค่อยทรงพลังเท่าไหร่นะครับนี่แหละครับพอเราพลาดนะครับเราก็จะประมาณนี้เลยแก้วว่าแก้วได้สองดาวแน่เลยนะครับกับการโจมตีบนลีกเลเจนในไม้ที่สามนะครับมังกรไปด้านซ้ายนะครับอาวุธยังเหลือเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของเต่าไฟ หรือว่าจะเป็นป้อมพูนครับที่เหลืออยู่นะครับทำให้มังกรอาจจะไม่ไหวได้นะครับแล้วเจ้าชายไปกับควีนครับไปด้านขวาควีนจะเข้าไปนะครับแล้วก็จะตายลงไป แต่ว่าเจ้าชายนะครับไม่ไหวแล้วนะครับก็ตายลงไป แล้วก็ไปต่อนะครับขอสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ไหมได้ไหมที่รัก โอเคควีนจะขึ้นไปนะครับแล้วก็จะไปด้านขวานะครับแก้วได้สามได้ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ถือว่าเกินเป้าหมายนะครับเสียดายนะครับที่เราไม่สามารถเก็บสามดาวได้นะครับแก้วว่าเราควรจะปล่อยเจลงไปห่างจากทางด้านขวาเนาะน่าจะดีกว่านะครับเดี๋ยวแก้วจะตีอีกห้าตานะครับก็ เดี๋ยวแก้วจะตีโดยที่ไม่ได้อัดคลิปนะแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าแก้วจะได้ถ้วยทั้งหมดเท่าไหร่ ก็ควีนจะเข้าไปนะครับแล้วก็จะโจมตีเสียดายเลยนะครับที่เราไม่สามารถที่จะเก็บสามดาวจากบ้านหลังนี้ได้นะครับไม่เช่นนั้นแก้วนี่หล่อแรงตีสามตานะครับได้สามดาวทั้งสามตาก็ไม้สุดท้ายนะครับไม้ที่สามแก้วใช้สูตรเซอร์ไพรส์ซันต้านะครับได้ไปสองดาว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นอะไรที่น่าประทับใจเหมือนกันนะ โอเค และนี่ก็เป็นการแจกของขวัญจากแก้วบริกเลเจนครับนอกจากนี้แก้วยังมีของขวัญสำหรับทุกท่านในเทศกาลแคทบัตนี้เป็นลิงก์จากบ้านเก้าถึงสิบเจ็ดสำหรับใช้ในปี สองพันยี่สิบห้า กดเข้าไปเลือกใช้กันได้เลยครับ